กับระยะจูบแล้ว โอ๊ยโอ้ยเมาเป็นไร ลากไม่ไปเฮ้ยสองสองยอดกับลุงไพ่ว่ะ
ไอวอลใครวะเนี่ย
ยอดตึงจังคะ ยอดยอด เพราะว่ารวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทยกันแล้ว เอ้า ไอ้วอลกูไปไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดตัวเขา อุ้ย
โอ้โหแตก
อุ้ย กำลังจะหนี
First blood.
หาหวานใจค่ะหาหาหาหวานใจนี่เอาไปกินหรือเอาไปอะไร <laughs> ตอนนั้นเรียกกับครูหน่อยได้ไหมครับพี่อ่านด้วย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่เกี่ยวมอแล้ว เอาต้องบอลเอาเหรอ
First blood.
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยเมาเฮ้ยทำไมเป็นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันยิงไม่ออกใต้วอลก็ไม่ได้ใจเกเร
เฮ้ย เอ้าคลิปกูเด้งตอนไหนเนี่ย ความจำเต็มเหรอ
โอ้ ปวดหัว
ความจำกูเต็มแน่เลยเนี่ย
เขาปะเขาปะ
อุ้ยโอ้ my god โดนยิงตาย
โอ้กูอุตส่าห์ได้คลิป
First blood.
ยอด
First blood.